นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงของอำเภอหาดใหญ่ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนและฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ส่วนที่กำลังเข้าตรวจสอบและจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เปิดห้องคาราโอเกะมั่วสุมเสพยาเสพติดทั้งยาอียาเคยาไอภายในร้านวออินบาร์โฟล์คซองแอนด์แดนซ์ซึ่งเปิดลักษณะเป็นร้านอาหารดัดแปลงกึ่งผับกึ่งเธค ตั้งอยู่ย่านถนนราชอุทิศเขต 8 ในเมืองหาดใหญ่เมื่อช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับพบกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ 16-20 ปีจำนวน 29 คนเป็นวัยรุ่นชาย 14 คนวัยรุ่นหญิง 15 คนกำลังมั่วสุมเสพยาและเต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับโดยมีการเปิดเพลงเสียงดังลั่นและไฟเลเซอร์ปลุกเร้าอารมณ์อยู่ภายในห้องที่มีขนาดยาว 10 เมตรกว้าง 5 เมตรซึ่งอัดกันเต็มห้องเลยครับและพบสารเสพติดทั้งยาเคยาอีสารโซแลมกระจายเกลื่อนพื้นและบางส่วนมีการแอบนำไปเททิ้งในห้องน้ำด้วยนะครับเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นเอาไว้ทั้งหมดนะครับนอกจากนี้ยังได้เชิญตัว หญิงสาวซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับมาสอบสวนโดยให้การกับเจ้าหน้าที่ว่ามีวัยรุ่นมาขอเช่าห้องเพื่อจัดงานวันเกิดแต่บอกว่ามีเพื่อนมาร่วมงานแค่ประมาณ 5-6 คนเท่านั้นนะครับมารู้อีกทีตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกลุ่มว่ามีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคและมั่วสุมเสพสารเสพติดร่วมกันมีสารเสพติดให้โทษประเภท 2 ยาเคยาอีไว้เพื่อเสพโดยผิดกฎหมายและก็นำตัววัยรุ่นทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีและจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจคัดกรองโควิด -19 ในกลุ่มวัยรุ่นทั้ง 29 คนด้วยนะครับ ดูจากภาพแล้วนี่มันยกล้อจริงๆครับปาร์ตี้นี้ครับก็ยังคงแอบจัดกันอยู่นะครับปาร์ตี้วันเกิดแถมเล่นยาด้วยตอนที่ถูกควบคุมตัวมาที่โรงพักก็ยังยิ้มยังหัวกันอยู่เลยครับแหม่หลุดหวิงจริงๆครับไอ้พวกนี้